ของแวดวงละครนะครับคุณดาวพอฤทัยครับผู้จัดละครแหม่มแก้มแดงปฏิเสธครับว่าถ้าทำตัวจุ๋ย
ค่ะ
วรัทยานะครับมาลงละครเรื่องใหม่นะฮะแต่บอกว่าหากมีบทที่เหมาะกับนางเอกสาวคนนี้เหมาะ character รับรองว่าได้ร่วมงานกันแน่นอนครับ
ค่ะ อือ
หลังเชื่อจากละครเจ้าปัญหาอย่างแหม่มแก้มแดงของผู้จัดดาวพอฤทัยณรงค์เดชล่าสุดสาวจุ๋ย วรัทยา-นิลคูหาที่ตั้ง status รับงานได้อย่างอิสระเพราะหมดพันธะกับค่ายกันตนาแล้วก็มีข่าวว่าผู้จัดคนเดิมอย่างคุณดาวเล็งดึงมาร่วมเล่นละครหลังปิดกล้องละครแหม่มแก้มแดงในทันทีแต่ทางด้านผู้จัดมือใหม่ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวโดยชี้แจงว่าตนนั้นยังไม่ได้วางโปรเจกต์ทำละครเรื่องต่อไปเลยสักนิดและจะวางตัวนางเอกละครไว้ได้อย่างไรและที่สำคัญหลังจากทราบข่าวนางเอกคนดังหมดสัญญาก็ไม่เคยได้ติดต่อพูดคุยกันอีกเลยแต่หากวันหนึ่งมีบทบาทที่ตรงกับ character ของสาวจ้าก็คงมีโอกาสได้ร่วมงานแม้จะไม่ใช่ระยะเวลาอันใกล้นี้ก็ตามค่ะ
ยังไม่มีละครเรื่องที่สองเลยค่ะ จริงๆจริงๆยังไม่ยังไม่มีการเสนอใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ ละครแหม่มแก้มแดงคิดว่าโค้งสุดท้ายแล้วเหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ใกล้จะ on air แล้วอะค่ะ ก็หลังจากที่เราถ่ายทำเสร็จเนี่ย post production นี่ งานเยอะมาก ตอนนี้ยังยัง พูดความจริงค่ะ
มี plan ไว้ไหม
ยังไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ยังไม่มียังไม่ยังไม่ได้เริ่มเลย
นอกรอบกันก่อนจองไว้ก่อนว่าที่มีละคร เปิดตัวกับเรานะ
ไม่มีค่ะยังไม่มียังไม่มีเลยใช่ผิดหวังใช่ไหมไม่มี <laughs> ถ้าตามหลักเราคงต้องดูเรื่องก่อน แล้วเราค่อยดูว่านางเอกใครเหมาะใช่ไหมคะคือตอนนี้เรื่องยังไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็คงยังยังไม่ได้มีการติดต่อหรือพูดคุยไป มากกว่านั้น กับกับน้องจุ๋ยยังยังไม่มีโปรเจกต์จริงๆค่ะยังไม่ได้คุยกัน คือน้องจุ๋ยเป็นเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นนางเอกที่สวยอยู่แล้วล่ะนะว่าเป็นเป็นนางเอกในดวงใจของใครหลาย ๆ คน แต่ว่าถ้าถามเราตอนนี้คือยังไม่มีเรื่อง จริงๆค่ะยังไม่ได้คิดว่าจะจะเสนอเรื่องอะไร แล้วก็ใครจะเล่นนะคะ คือเราอาจจะช่วงนี้ไม่ค่อยได้อ่านข่าวก็เลยไม่กดดันเพิ่งเพิ่งจะทราบวันนี้นะเพิ่งทราบวันนี้แต่ว่าก็ก็ไม่ไม่ไม่กดดันค่ะ เราก็พูดตามความจริง ถ้าเกิดว่าติดต่อหรือว่ามีโครงการก็จะพูดไปตามที่ที่เราได้เตรียมงานก็คงไม่ได้มี ความลับอยู่แล้วเพราะตัวเองก็เป็นคนตรงไปตรงมา คือถ้าเกิดวันหนึ่งมันมีเรื่องอะไรที่มันมันใช่ character ของน้องจุ๋ยก็คงเพราะว่าน้องเขาก็เป็นเป็นอะไรนะคะฟรีแลนซ์แล้วตอนนี้ใช่ไหมคะก็คงแต่ว่าถามว่าอนาคตอันใกล้นี้ก็คงยังไม่มี
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าหลังจากที่นางเอกหน้าสวยจุ๋ย วรัทยาเป็นอิสระก็มีผู้จัดค่ายนู้นค่ายนี้ตอมกันให้หึงทั้งละครรักคุณเท่าฟ้าของผู้จัดหน่อยบุษกรไหนจะกับทางค่าย เอ็กแซก ที่ก็มีข่าวลอยมาเหมือนกันงานนี้เธอคงตัดสินใจลำบากซะแล้วล่ะค่ะ
ไทย
อ่าฮะแต่ว่าคุณจุ๋ยเขามีความสามารถอยู่แล้วมี character ด้วยนะยังไงเดี๋ยวก็ต้องมีบทที่เหมาะสมกับเธอนะคะอ่ะโปรดติดตาม
นะฮะ มีแน่นอนแหละ วงเล็บใหญ่ๆไว้วงเล็บใหญ่ๆไว้ว่าสวยด้วย
ว่า เออนะคะอ่ะนะคมเข้มแบบนี้ในไทยหายากว่า
อ่าวงเล็บอีกทีนึงวงเล็บอีกทีวงเล็บอีกทีมาก
ยังไงเนี่ย
วงเล็บสวย
เออสวยมาก
ด้วย มาก
นะทำอะไรพูดอะไรต้องไปถามอดีตแฟนเขาหน่อยนะว่าเขาอนุญาตให้คุณพูดแบบนี้หรือเปล่า
ตานิวเหรอ
เออแต่นิวอะไรอ่ะพงศกรวงศกรเนี่ยคุณเป็นเพื่อนเขาไม่ใช่เหรอ
นิว นิวจะมีสิทธิ์อะไรครับในเมื่อเลิกกันแล้วเอ้
เออ อันนั้นน่ะสิแต่ว่ายังไงแล้วคนเคยคบหาดูใจก็ต้องไปถามความรู้สึกหน่อยว่าตอนนี้ที่มีเรื่องว่าคุณจุ๋ย
ย
วรัทยาน่ะฉีกสัญญากับกันตนาเนี่ยมีการพูดคุยปรึกษาในฐานะอดีตแฟนหรือเปล่านะคะ
อ่าฮะ
อ่ะ หนุ่มนิวนะคะก็บอกว่าไม่ได้ติดต่อพูดคุยเลยนะแต่ว่าถึงแม้ว่าสาวเก่งอย่างสาวจุ๋ยเนี่ยจะคนเก่งอย่างสาวจุ๋ยเนี่ยจะไปซบอกค่ายไหนก็จะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
อ๋อเหรอ เอ้ย
หลังอดีตคนเคยเลิฟอย่างสาวจุ๋ย วรัทยาประเดิมฉีกสัญญากับค่ายกันตนาต้นสังกัดแจ้งเกิดจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตไปได้สักพักล่าสุดเจอตัวหนุ่มนิววงศกรเลยอดไม่ได้ที่จะถามไถ่ว่าได้ทราบถึงเรื่องราวข่าวคราวกับเขาบ้างหรือเปล่าหนุ่มนิวก็แบ่งรับแบ่งสู้ตอบแบบตรงไปตรงมาว่าแม้จะไม่ได้ติดต่อพูดคุยกับสาวจุ๋ยหลังจากที่เลิกรากันไปแต่ก็มีการติดตามข่าวสารถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่บ้างส่วนกระแสด้านลบในอินเทอร์เน็ตที่กระหน่ำว่าสาวจุ๋ยต่างๆนานาหนุ่มนิวก็ขอ no comment ไม่ออกความคิดเห็นใดๆเพียงแต่ออกปากให้กำลังใจและยังเป็นห่วงอดีตแฟนสาวเหมือนเดิมในเรื่องของการทำงานต่อจากนี้ค่ะ
มีมีติดตามข่าวบ้างครับ
แล้วเรามีการโทรคุยหรือแบบให้กำลังใจอะไรจุ๋ยบ้างไหมคะ
เออไม่มีเลยเอาพูดจริงๆผมผมผมทราบเรื่องข่าวพวกนี้น้อยกว่าพวกพี่ๆก็ไม่ได้ไม่ได้โทรไปครับเพราะว่าคือมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไม่ได้ไปก้าวก่ายเขาอยู่แล้วครับ
อืม
ไม่รู้จะแนะนำยังไงนะครับเพราะว่าก็ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ใจจริงๆอยากจะแนะหรืออยากจะบอกอะไรยังไงจุ๋ยบ้างไหมหรือให้กำลังใจอะไรอะไร
ก็ก็เป็นกำลังใจให้ครับก็ก็คือ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็อยากให้เขาคิดให้รอบคอบอะไรเงี้ยครับ
ใจจริงเราเห็นด้วยไหมกับการที่เขาแบบว่าขอยกเลิกสัญญากับทางกันตนาก่อน
อันนี้มันก็เป็นเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับของของคนแต่ละคนที่มีสิทธิ์จะคิดแตกต่างกันออกไปไม่ขอออกความเห็นแล้วกันครับ
ค่ะตอนที่เขากันอยู่เขาเคยมีเอ่ยถึงเรื่องนี้มาก
อืมไม่ไม่มีเลยครับไม่ได้คุยกันเรื่องสัญญาครับ
มากมาย ค่ะ
เราก็เป็นห่วงเหมือนเดิมแหละครับทำงานอาชีพเดียวกันเคยทำงานด้วยกันยังมีผู้จัดการคนเดียวกันด้วย
จุ๋ยโดนว่าเยอะว่าไปยกเลิกสัญญาเหมือนกับแบบไม่เคารพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมไม่ทราบเรื่องครับไม่ไม่ขอออกความเห็นแล้วกันครับคืออยากให้เขาไปในทิศทางที่เขาทำแล้วเขามีความสุขแค่นั้นเองครับ
แต่อยากจะบอกให้เธอรู้ว่า ฉันยังห่วงใย
เรื่องของสาวจุ๋ยเนี่ยเพิ่งจะเป็นเคสแรกที่ฉีกสัญญาจากต้นสังกัดของฝั่งกันตนาแต่สำหรับหนุ่มนิวแล้วสัญญาที่ยังเหลืออยู่ถึงสี่ปีเต็มกับทางช่องเจ็ดเจ้าตัวบอกยังไม่คิดที่จะฉีกหรือย้ายไปไหนมีแต่จะเซ็นเพิ่มขึ้นเพื่อให้อยู่ต่อต่อไปค่ะแหม่ปากหวานซะขนาดนี้มีหวังงานละครคงต่อคิวเพียบตลอดทั้งปีเลยละมั้งคะหนุ่มนิว
เป็นไปเพราะว่าฉันรักเธอดัง
ดังเดิม
โอ้ยเศร้าเลยเศร้าเลยเขาไปทำงาน
รักจุยเสมอ
เออเขาไปได้ดีกว่าแล้วจะทำไม
ถึงว่า ถึงว่าจุยจากนิ้วไป
เออนี่คุยกันตกลงกันแล้วจ้า
นะร้องเพลงให้เลยทีเดียวจะโดนตื้มไหม
ว่า เออ
เราแค่ร้องเพลงเฉยๆนะครับ
อ่ะว่า